สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะมาโชว์เทคนิคการใช้คัตเตอร์ขนาดใหญ่นะ ตัดเจ้า ล้อยางให้เป็นแบบนี้เห็นไหมผมตัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะ ก็วิธีการตัดนะครับก็จะง่ายๆเลยตอนแรกเราก็ต้องกรีดให้มันเป็นรูก่อน กรีดใช้มือสองข้างนะกรีด นี่ฮะทะลุแล้วเห็นปะ ถึงนั้นเราก็ต้องเหยียบนะครับ นี่ฮะดูฮะขาดแล้วนี่ง่ายมากเลย ง่าย ง่ายพอง่ายกว่าเคียวด้วยมั้งนะผมคิดว่านะผมเคยใช้เคียวนะ เคียวก็ได้อยู่แต่ว่าผมว่าคัตเตอร์ง่ายกว่า ออกแรงน้อยกว่า เพราะตอนที่ผมใช้เคียวเนี่ยอันเดียวที่ผมหอบแล้ว ไม่ไหวแล้วเนี่ย แต่เป็นคัตเตอร์นี่ง่ายเลย นี่ออกแรงไม่เยอะเท่าไหร่ขาดอย่างรวดเร็ว อันนี้ผมจะเอาไปทำอันนี้นะ เอาไปครอบแก้วมังกรครับ ตรงฐานมันอ่ะก็จะต้องยกดินขึ้นนิดนึงใช่ไหม ผมก็เลยถือโอกาสใช้ตัวเนี้ย เป็นตัวครอบกันดินร่วง ออกด้านข้างอะไรอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บ พอเรา คุมเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ตรงที่ว่า เครื่องตัดหญ้ามันตัดไม่เข้าครับตรงเนี้ย แล้วก็ใช้อันนี้เลย เป็นตัว ป้องกันเครื่องตัดหญ้าไปในตัวครับ โอเคเสร็จแล้วง่ายไหมแป๊บเดียว